สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
อันรองเท้านี่คู่เท่าใดครับ
คู่นี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พี่ชอบคู่นี้เหรอคะ
โอ้ยจักหลาสิซื้อไปให้เมีย
แฟนพี่ใส่ไซส์อะไรคะ
ฮึมหุ่นกะเอ่อประมาณนี้ล่ะ
ค่ะ
รองเท้าก็สิบ่เบอร์เดียวกันนี่บ่ฮึเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อขออนุญาตจับเท้าเบิ่งแหน่ได้บ่
จับได้ค่ะพี่
อืมได้เสยบ้าว่ามันซ้ำกันนี่ล่ะเว้ยเอาคู่นี่ล่ะ
คู่นี้นะคะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะพี่
ห่วยมีหยังอีกน้อบัดนี้น้อเดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเกือบก็ได้แล้วเออยกทรงยกทรงดึงของเขาขาดมือคืนนี่ซื้อไปใส่เขาก่อน
เออ ลูกค้าคะ
ครับ
ลูกค้าจำไซส์ได้ไหมคะ
เอ่อขออนุญาตเด้อ
ค่ะ